ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเข้าเมือง ผู้คนของเผ่าหลอมวิญญาณค่อยๆเดินออกมา บางคนคุกเข่าลงทันทีและในไม่นานนัก สมาชิกทุกคนของเผ่าก็คุกเข่าลงไปยังตำแหน่งที่หวังหลินเหาะเหินไป ในใจแต่ละคนหวังหลินคือบรรพชนของทั้งเผ่าหลอมวิญญาณ ตราบใดที่เขาอยู่ที่นี่เผ่าหลอมวิญญาณไม่มีวันถูกทำลาย โอหยางหัวคุกเข่าลงด้วยเช่นกันสี่ปีที่ผ่านมาในจิตใจเขา ระดับบ่มเพาะของเขาเพิ่มสูงขึ้นเทียมฟ้าในสี่ปีนี้และทั้งหมดเขารู้สึกเหมือนฝันไป เมื่อมองชนเผ่ามากกว่า ห้าพัน คนด้านหลัง คำพูดเดียวที่โอหยางหัวสามารถใช้อธิบายความรู้สึกนี้ต่อหวังหลินได้นั่นคือความเทิดทูน หวังหลินเดินออกไปทีละก้าวและค่อยๆเลือนหายไปจากสายตาทุกคนแต่ไม่มีใครยืนขึ้น ระยะห้ากิโลเมตรนอกเผ่าหลอมวิญญาณหวังหลินตบกระเป๋าและแสงสีม่วงทองสายหนึ่งลอยออกมา เหลี่ยนเป็นอสูรยักษ์ร่างกว้างสามสิบฟุตและปากแหลมของหน้าอึดอัดมาก มันคืออสูรยุงมันตื่นขึ้นเมื่อครึ่งปีก่อนความแข็งแกร่งของมันเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล ตอนนี้แม้แต่เซียนขั้นตัดวิญญาณธรรมดาก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ หวังหลินคำนวณได้ว่าเจ้ายุงแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายสูงสุด นอกจากรากวิญญาณทองแล้วมันยังมีสายเลือดอสูรด้วย ตอนนี้ยังมีกลิ่นอายอสูรราชาค่อยๆขยายออกมาจากร่างสีม่วงทอง หากไม่ได้มองอย่างละเอียดคงยากที่จะตรวจพบกลิ่นอายนี้ จากความทรงจำของเทพโบราณตู่ซือเหล่าอสูรเช่นนี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแต่อาศัยอยู่เป็นกลุ่ม หากพวกมันอยู่ในกลุ่มเมื่อนั้นจะต้องมีตัวหัวหน้า อสูรตัวนี้กำลังพัฒนาในทางเดียวกับผู้นำของพวกมัน ทว่าตอนนี้มันยังห่างไกลจากตรงนั้น กล่าวได้ว่าเจ้าอสูรยุงจากความทรงจำเป็นสิ่งที่แม้แต่เทพโบราณตู่ซือยังหวาดกลัวและหลีกเลี่ยง หลังเจ้าอสูรยุงปรากฏร่างมันร้องคำรามเสียงแหลมออกมาทันที เสียงคำรามนี้ดังสะท้อนไปทั้งแผ่นดินและทำให้ฉือซานและหัวเป่าใบหน้าซีดเผือดทันที เป็นที่แน่ชัดว่าด้วยระดับบ่มเพาะของพวกเขาไม่สามารถทนรับเสียงคำรามเสียดแทงเช่นนี้ได้ หลังจากส่งเสียงคำรามเจ้าอสูรยุงก็ร่อนลงด้านข้างหวังหลินและเริ่มลูบเขาด้วยปากของมันเหมือนกำลังอ้อน หวังหลินยิ้มเบาๆและลูบเจ้ายุงก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนแผ่นหลังของมัน จากนั้นหวังหลินเอ่ยท่าทีสงบนิ่งพวกเจ้าทั้งสองก็ขึ้นมาด้วย ฉือซานกัดฟันแน่นเขาลอบคิดว่าไม่สามารถทำให้ขายหน้าต่อหน้าท่านบรรพชนได้และกระโดดขึ้นไป เมื่อเขาร่อนไปถึงกลิ่นอายเยือกเย็นแทรกผ่านแผ่นเท้าของเขาตรงๆวิชาปรับแต่งร่างกายของเขาไม่มีผลต่อกลิ่นไอหนาวเย็นนี้ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าทั้งร่างกำลังเจ็บปวด หากไม่ใช่ว่าเขามีความมุ่งมั่นก็คงแตกสลายไปแล้ว หลังหัวเป่าเห็นฉือซานเขาไม่ยอมตกอยู่เบื้องหลังและกระโดดขึ้นไปเช่นกัน ทว่าเมื่อร่อนลงถึงกลิ่นอายเยือกเย็นแทรกผ่านร่างกายด้วย หลังจากทนรับกลิ่นอายเยือกเย็นหัวเป่ายิ้มอย่างเจ็บปวด เขาคิดว่าท่านบรรพชนแข็งแกร่งจริงๆเพราะเพียงแค่อสูรที่ท่านบรรพชนเลี้ยงดูก็น่าหวาดกลัวขนาดนี้ เมื่อหวังหลินเห็นการกระทำของฉือซานและหัวเป่าเขายิ้มขึ้นมาด้วยแววตาแฝงการชื่นชม เพียงแค่คิดเจ้าอสูรยุงก็พุ่งออกไปรวดเร็วราวกับสายฟ้า สายลมรุนแรงปะทะกับทั้งสามคนทันทีสายลมไม่มีผลกระทบต่อหวังหลินมันกระทั่งทำให้เขารู้สึกสบายจริงๆส่วนฉือซานและหัวเป่าพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกพายุเฮอริเคนรุนแรงตีเข้าใส่ หากพวกเขาสูญเสียสมาธิไปหนึ่งจังหวะคงถูกพัดออกไปไกลแน่ ฉือซานร้องคำรามต่ำขณะโคจรปลังปราณปีศาจในร่างอย่างรวดเร็ว เพื่อกระตุ้นวิชาปรับแต่งร่างกายอย่างต่อเนื่องให้ต้านกับแรงลมนี้ หัวเป่าทำเช่นเดียวกันเขาหลับตาและใช้พลังปราณปีศาจในร่างกายเพื่อต้านแรงลม ที่นี่ห่างจากเมืองปีศาจโบราณถึงสิบห้าล้านลี้ดังนั้นเจ้าอสูรยุงจึงต้องใช้เวลาอยู่สักพักจากที่นี่ หวังหลินไม่ได้เร่งรีบดังนั้นจึงไม่เสียพลังปราณสวรรค์ในร่างเพื่อให้วิชาเทพเคลื่อนที่พริบตา ส่วนเจ้าอสูรยุงที่พุ่งผ่านท้องฟ้าไปทุกเผ่าพันธุ์ที่มันผ่านจะกระตุ้นค่ายกลปกป้องของตนขึ้นมา ในสายตาพวกเขาเจ้ายุงตัวนี้แข็งแกร่งเกินไป มันสร้างคลื่นกระแทกจากการบินเร็วเหนือเสียงเพียงแค่ผ่านท้องฟ้า เสียงดังสนั่นทำให้มันเหมือนฟ้าร้องที่กำลังตกลงบนผืนดินจนเกิดเหตุการณ์ตื่นตระหนกกันทั้งหมด ก่อนหน้านี้ตอนที่หวังหลินเข้ามาในดินแดนวิญญาณปีศาจครั้งแรก เขาไม่รู้การคงอยู่ของค่ายกลและเผ่าพันธุ์เหล่านี้ค่ายทั้งยังมีความสามารถในการซ่อนคนไว้ภายใน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหาใครเจอทว่าตอนนี้เขามีความเข้าใจบางส่วนเรื่องดินแดนวิญญาณปีศาจ ดังนั้นเมื่อมองลงไปตอนนี้หวังหลินจึงเห็นเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วน มีทั้งแข็งแกร่งและอ่อนแอขนาดใหญ่และขนาดเล็กจำนวนประชากรแตกต่างกันอย่างมากระหว่างเผ่าพันธุ์ หากเผ่าหลอมวิญญาณของข้าสามารถรวมกับทุกเผ่าพันธุ์ในดินแดนวิญญาณปีศาจได้ มันจะกลายเป็นกองกำลังที่สั่นสะเทือนก้าวแคว้นที่นี่ดวงตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เมื่อผ่านไปเจ็ดวันเมืองปีศาจโบราณปรากฏในระยะสายตาตอนที่พวกเขาอยู่ห่างจากเมืองไปห้าสิบลี้ หวังหลินเก็บอสูรยุงกลับไปเขาฉือซานและหัวเป่าร่อนลงบนพื้น ฉือซานมีอารมณ์มั่นคงที่ที่เขาเคยเดินทางไปไกลที่สุดที่ผ่านมาห่างจากเผ่าตนเองเพียงไม่กี่หมื่นลี้ แต่ตอนนี้เขาอยู่สถานที่ที่ห่างไกลถึงสิบห้าล้านลี้ แม้กระทั่งในความฝันเขาก็ไม่เคยจินตนาการถึงว่าสักวันจะมาที่นี่ อีกทั้งเขายังยอมให้ตัวเองตื่นเต้นอยู่เล็กๆก่อนจะรีบระงับความรู้สึกนี้อย่างรวดเร็ว ใบหน้านิ่งและดวงตาเยือกเย็นไม่เผยอารมณ์ที่กำลังประสบพบเจอออกมา ท่าทางของเขาคล้ายกับหวังหลินสี่ปีก่อนเขาไม่ใช่แบบนี้ ความเทิดทูนต่อหวังหลินทำให้เขาคัดลอกหวังหลินโดยไม่รู้ตัว ที่นี่คือหนึ่งในเมืองของแคว้นปีศาจฟ้าเมืองปีศาจโบราณ ในสายตาของเผ่าพันธุ์ทั้งหมดเหล่านั้นเมืองปีศาจโบราณอาจถือได้ว่าเป็นสวรรค์ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความฝันของทุกคน ทั้งหมดนี้อาจจะมีผลกระทบต่อฉือซานมาก่อนแต่สำหรับเขาแล้วหวังหลินคือเทพแห่งสวรรค์ เผ่าพันธุ์คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขาและความฝันของเขาคือการได้รับการยอมรับจากหวังหลิน ส่วนหัวเป่าเขายังเทียบไม่ได้กับฉือซานตอนที่เขาเห็นเมืองปีศาจโบราณเขาอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงและสักการะอย่างเงียบๆหลังจากนั้นสักพักเขาจึงคืนสัมผัสมาได้พลันยืนขึ้นและเผยใบหน้าละอาย ตอนที่เขาเห็นท่าทางเฉยชาของฉือซานโดยไม่ได้แฝงอาการตื่นเต้นนั้น เขารู้สึกพ่ายแพ้เขาสูดหายใจลึกพ่นน้ำลายใส่เมืองปีศาจโบราณพึมพำเล็กน้อยและเผยใบหน้าดูถูก หวังหลินยิ้มให้กับการกระทำของฉือซานและหัวเป่าจากนั้นก้าวเข้าออกและเคลื่อนที่เข้าหาราวกับควันเมฆ ฉือซานและหัวเป่าติดตามไปอย่างรวดเร็วทั้งสามคนข้ามผ่านระยะห้าสิบลี้มาอย่างรวดเร็วและมาถึงเบื้องหน้าเมืองปีศาจโบราณ เมืองปีศาจโบราณมีขนาดใหญ่อย่างมากดังนั้นจึงไม่อาจเห็นปลายสุดได้เพียงแค่ชำเลืองมอง แม้ว่ามันจะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่หวังหลินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่ เขาเคยเห็นพวกดวงดาวและกลุ่มดาวเคราะห์มาแล้วไม่ว่าเมืองนี้จะกว้างใหญ่มากขนาดไหนมันก็เทียบไม่ได้ เมื่อเข้าไปในเมืองเขาไม่ได้ซ่อนพลังปราณสวรรค์และท่าทีสงบนิ่งอย่างมาก ที่นี่เป็นประตูฝั่งเหนือและด้วยคนจำนวนมากที่เข้าออกเมืองจึงมีทหารรักษาการประจำอยู่เป็นธรรมดา หวังหลินรู้เรื่องนั้นในโลกเซียนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลังอำนาจและไม่ใช่เรื่องดีที่จะมีระดับต่ำ แถวที่นี่ยาวมากและหากเขารอคงใช้เวลาหลายชั่วโมงก่อนจะเข้าไปได้ เขาข้ามแถวและเดินตรงไปที่ประตูพร้อมกับฉือซานและหัวเป่าติดตามด้านหลัง เปรียบความกังวลใจของหัวเป่าแล้วความเย็นชาของฉือซานทำให้เขาดูสงบนิ่งมากกว่าเดิม หวังหลินเข้ามาใกล้ประตูโดยทันทีทำให้ทหารรักษาการจับความสนใจ ทหารทั้งหมดคือทหารปีศาจภายใต้แม่ทัพปีกซ้ายของเมืองปีศาจโบราณ ระดับบ่มเพาะทั้งหมดเทียบเท่ากับเซียนขั้นพื้นฐานลมปราณและในสายตาแต่ละคน หวังหลินเป็นคนป่าเถื่อนธรรมดาที่ไม่มีพลังปราณปีศาจใดในร่างกาย แต่ฉือซานและหัวเป่าที่อยู่ด้านหลังหวังหลินกลับเต็มไปด้วยพลังปราณปีศาจ และควรจะมีระดับสามหรือสูงกว่าขึ้นไป การมีคนเช่นนี้เป็นผู้คุ้มกันหวังหลินจึงยิ่งลึกลับในสายตาพวกเขา ทว่านี่มันยังไม่พอให้พวกทหารรักษาการต้องทำลายกฎ เมื่อหวังหลินเข้ามาใกล้ทหารนายหนึ่งสวมชุดเกราะสีดำก้าวมาข้างหน้า เขาตวัดหอกชี้ไปที่หวังหลินและกล่าวเยือกเย็นถอยกลับไป หวัดดีไม่ต้องรอให้หวังหลินพูดฉือซานก้าวเข้ามาและโยนกำปั้นออกไป ในความคิดของเขาใครก็ตามที่กล้าหยาบคายใส่หวังหลินคือศัตรู เขาไม่ได้รั้งกำปั้นนี้เลยและวิชาปรับแต่งร่างกายของเผ่ามารยักษ์ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้ากำปั้นนี้ราวกับกระบี่เหินและทำลายกำแพงเสียงออกไป แม้แต่อากาศรอบกำปั้นก็พร่ามัวขณะที่มันพุ่งเข้าหาทหารปีศาจ ท่าทางของทหารปีศาจคนนั้นเปลี่ยนไปมหาศาล ในสายตาเขากำปั้นของฉือซานที่กำลังเข้ามาเหมือนกับอุกกาบาตและบรรจุพลังลึกลับเอาไว้ข้างใน เขาต้องการหลบเลี่ยงแต่พบว่ามีบางสิ่งรั้งเอาไว้ เขารู้สึกทั้งร่างอยู่ใต้น้ำและการเคลื่อนไหวช้าลง แต่เขาผ่านการต่อสู้มาหลายสนามและมีประสบการณ์มาก เขารีบขยับหอกด้านหน้าร่างกายอย่างรวดเร็วและก้าวถอยกลับช่วงใหญ่ กำปั้นของฉือซานร่อนเข้าใส่พลันเกิดเสียงปังพร้อมกับเกิดรอยร้าวบนตัวหอก จากนั้นสลายกลายเป็นฝุ่นผงเนื่องจากพลังที่ถูกกระทบ ใบหน้าทหารปีศาจซีดเผือดแม้ว่าพลังที่รั้งเขาเอาไว้จะหายไป เขาก็ถูกถอยกลับหลายก้าวพร้อมโลหิตซึมออกมาจากมุมปาก หากไม่ใช่ว่าทหารปีศาจคนอื่นๆจับเอาไว้เขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสมากกว่านี้ ทว่าแม้แต่คนที่จับเขาก็เกิดอาการสั่นเทาและใบหน้าแต่ละคนซีดเผือด เห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บเช่นกันเนื่องจากการช่วยดูดซับทหารคนนั้นจากพลังของกำปั้น ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง การทดสอบของแม่ทัพปีศาจ ตอนนี้ทหารจากข้างในและนอกเมืองพลันออกมาเต็มไปด้วยจิตสังหารและล้อมรอบหวังหลิน บางส่วนรายงานเรื่องนี้ให้กับเบื้องบนแล้ว คนที่กำลังรอเข้าเมืองต่างรีบกระจัดกระจายและเตรียมเฝ้าดูการแสดงดีๆ หวังหลินกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ฉือซาน ฉือซานรีบเดินกลับมาด้วยท่าทางเคารพยิ่ง แม้หวังหลินจะดุด่าเขาก็ไม่มีข้อโต้แย้ง หวังหลินส่งเสียงต่ำการชกของเจ้าผิดพลาด ฉือซานรีบเอ่ย ในสายตาฉือซานใครก็ตามที่หยาบคายต่อท่านบรรพชนคือศัตรูของข้า หัวเป่าขบคิดอยู่ด้านข้างก่อนหน้านี้เขาเศร้าใจที่ไม่เร่งรีบเหมือนที่ฉือซานทำ ทว่าตอนที่เห็นหวังหลินสีหน้าเคร่งขรึมเขาจึงลอบถอนหายใจอย่างโล่งอก เขารู้สึกโชคดีที่ไม่ลงมือเพราะคงไม่ใช่เรื่องดีที่จะทำให้ท่านบรรพชนโกรธ หวังหลินส่ายศีรษะแม้เจ้าจะใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้าในกำปั้นนั้น พลังสี่ในสิบส่วนล้วนสูญเปล่านั่นหมายความว่าเจ้ายังไม่เชี่ยวชาญมันเต็มที่ ไม่อย่างนั้นทหารปีศาจนั่นจะทนรับแรงของเจ้าได้อย่างไร เขาคงตายไปแล้วหากเจ้าลงมือให้ถูกต้อง ฉือซานตกตะลึงแต่เขารีบกยักหน้าและเริ่มครุ่นคิด ตอนนี้มีทหารปีศาจมากกว่าสิบคนที่รวมตัวกันล้อมรอบหวังหลิน ไม่มีใครรู้จักแต่หนึ่งในนั้นส่งเสียงคำรามออกมาและพุ่งเข้าใส่ด้วยอาวุธในมือ ด้านนอกประตูพลังปราณปีศาจกำลังถูกปลดปล่อย ดินทรายถูกพัดขึ้นกลางอากาศและจิตสังหารแข็งแกร่งปรากฏออกมาขณะที่เหล่าทหารปีศาจพุ่งตัวออกไป เหล่าทหารปีศาจพวกนี้ทั้งหมดผ่านสงครามมาแล้วดังนั้นตราบใดที่ระดับบ่มเพาะไม่ต่างกันมากเกินไป แม้จะมีพลังมากกว่าพวกเขาก็จะถูกกดดันด้วยกลิ่นอายดุร้าย จงดูให้ดีแม้ว่าปรับแต่งร่างกายจะแตกต่างจากวิชาอื่นมันก็ยังมีส่วนคล้ายกัน แม้ข้าจะไม่ได้ปรับแต่งร่างกายแต่กำปั้นข้าจะมีผลลัพธ์คล้ายคลึงกัน เช่นนั้นหวังหลินกำหมัดด้วยมือขวาและโยนออกไปอย่างลวกๆกำปั้นนี้ปะทะเข้าใส่อากาศแต่เกิดกระลอกเริ่มคลื่นกระจายออกมาโดยมีกำปั้นเป็นจุดศูนย์กลาง เหล่าทหารปีศาจที่พุ่งออกมาพลันชะลอตัวลงทันทีหลังจากถูกระลอกคลื่นนี้เข้าใส่ ราวกับอากาศรอบๆพวกเขาถูกรวมกันแน่นแต่ในไม่ช้าระลอกคลื่นก็สั่นรุนแรง และทหารปีศาจทั้งหมดถูกกระเด็นถอยกลับไปด้วยความเร็วมากกว่าเข้ามานับสิบเท่า ขณะที่พวกเขาถูกกระเด็นกลับใบหน้าแต่ละคนซีดขาวและกระอักโลหิตจำนวนมากออกจากปาก หวังหลินไม่ได้ถอนกำปั้นแต่อ้ามือออก โลหิตที่พวกทหารปีศาจกระอักออกมาไม่ได้หล่นลงบนพื้นแต่รวบรวมเข้าหาหวังหลิน และในไม่ช้าจึงเกิดเป็นลูกแก้วโลหิตบนฝ่ามือ เขาผลักมือขวาออกไปทำให้ลูกแก้วโลหิตลอยออกไปราวกับสายฟ้าเข้าปะทะกำแพงเมือง ชั่วขณะที่ลูกแก้วโลหิตกำลังปะทะใส่น้ำเสียงเย็นชาดังออกมาจากข้างในประตู ไม่นานหลังจากนั้นร่างสีแดงปรากฏนอกประตูเมือง เขาชี้ไปที่อากาศทำให้ลูกแก้วแตกสลายกลับเป็นโลหิตก่อนจะกระแทกกำแพงทันที หวังหลินใบหน้าปกติเหมือนเดิมพร้อมกับเอ่ยขึ้นข้าประหลาดใจจริงๆที่พบคนที่มาจากที่เดียวกันกับข้า แสงสีแดงเลือนหายไปเผยเป็นสตรีคนหนึ่งหลังจากนางปรากฏตัวทหารปีศาจรอบๆทั้งหมดคุกเข่าลงและเอ่ยออกมาขอคำนับผู้บัญชาการเหยา ดวงตานางเปล่งประกายราวกับฟินิกซ์และแฝงจิตสังหารนางสวมชุดสีขาวทั้งตัว เส้นผมสีดำขลับอยู่ด้วยหน้าหลังขณะมองหวังหลินด้วยสายตาเย็นชานางขมวดคิ้วและเอ่ยขึ้นหวังหลิน ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นบางๆและมองนางอย่างละเอียด เขาเห็นสตรีคนนี้มาก่อนนอกทะเลวิญญาณปีศาจตะวันออก นางมีพื้นที่อยู่เป็นของตนเองซึ่งทำให้นางเป็นจุดสนใจซึ่งเป็นเหตุผลที่หวังหลินสังเกตนางได้ นางเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณณดับปลายและแม้จะไม่ใช่ระดับสูงสุดก็อยู่ห่างไม่ไกล ดูเหมือนว่ามีไม่กี่คนบนดาวเทียนหยุนที่รู้จักชื่อข้าหวังหลินยิ้มและเดินเข้าหา เพียงก้าวเดียวพลันปรากฏกลิ่นไอโหดเหี้ยมด้านหลังและกระจายออกอย่างบ้าคลั่ง สตรีชุดขาวมองหวังหลินอย่างเย็นชาจากนั้นนางขมวดคิ้วพลันก้าวถอยหลังและเอ่ยขึ้น งั้นเจ้าก็อยู่ในแคว้นมารฟ้าเจ้าต้องมาที่เมืองปีศาจโบราณเพื่อมารับกองกำลังทหารสินะ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างเราสองคนไม่มีความหมายเมื่อนางพูดพลันหันตัวกลับและเดินเข้าไปในเมือง หวังหลินยิ้มบางขณะเดินผ่านประตูเมืองเข้าไป ฉือซานและหัวเป่าติดตามไปด้วยอย่างเร่งรีบ ความเร็วของสตรีชุดขาวไม่ได้เร็วมาก นางไม่ได้ตรงเข้าไปในเมืองแต่เข้าไปหาจัตุรัส และที่นี่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายขนาดยักษ์ตั้งอยู่ มีทหารปีศาจรักษาการค่ายกลเคลื่อนย้าย เมื่อพวกเขาเห็นนางต่างก็คุกเข่าลงทั้งหมดและทำตัวเคารพอย่างยิ่ง ข้างในค่ายกลเคลื่อนย้ายนางหันกลับมาและกล่าวกับหวังหลินอย่างเฉยชาตามข้าไปพบแม่ทัพปีกซ้าย ในเมืองปีศาจโบราณมีเพียงแม่ทัพปีศาจที่สามารถให้ตำแหน่งเจ้าได้ หวังหลินบยักหน้าพลันกล่าวกับฉือซานและหัวเป่าพวกเจ้าทั้งสองรอข้าในเมือง เช่นนั้นเขาก็เข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายขณะที่หวังหลินเดินเข้าไปค่ายกลเคลื่อนย้ายก็ถูกกระตุ้นหวังหลินสตรีคนนั้นเลือนหายไปในคลื่นแสงสีขาว หวังหลินถูกเคลื่อนย้ายจนเกิดติดขัดเล็กน้อยหลังกลับคืนสู่ปกติเขามองไปรอบๆที่ที่ถูกส่งมา หวังหลินสังเกตสิ่งก่อสร้างอันงดงามที่แทงทะลุสู่ยอดฟ้านั้นได้ที่นี่คือพระราชวังขนาดยักษ์และมีรูปปั้นยักษ์ตนหนึ่งอยู่ข้างในคล้ายกับแทงขึ้นสู่สวรรค์ มันเป็นรูปปั้นของบุรุษสวมชุดเกราะและปลดปล่อยกลิ่นไอปีศาจทรงพลัง ทั้งท้องฟ้าถูกหมุนปั่นด้วยกลิ่นไอปีศาจนี้จนเกิดเป็นวังวนในก้อนเมฆ สตรีชุดขาวเดินออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายท่านแม่ทัพปีศาจข้าพาคนผู้หนึ่งมาที่นี่ ขณะที่นางกล่าวจบเสียงหัวเราะหนึ่งระเบิดออกมาจากข้างในพระราชวัง หลังจากนั้นไม่นานร่างหนึ่งก็กระโดดออกมาจากรูปปั้นยักษ์ ร่างนี้รวดเร็วอย่างมากและหยุดลงกลางท้องฟ้าทันทีทันใด คนผู้นี้ดูธรรมดาแต่กลิ่นไอที่ปลดปล่อยออกมากลับทรงพลังเขาสวมชุดคลุมสีม่วง ท่อนแขนขนาดใหญ่มากและปลดปล่อยกลิ่นไอผู้บัญชาการเพียงแค่ยืนอยู่ที่นี่ เขามองหวังหลินด้วยดวงตาส่องสว่างราวกับคบไฟและเผยรอยยิ้ม งั้นเจ้าก็คือคนต่างถิ่นที่กำลังโจมตีทหารปีศาจของข้านอกกำแพงน่ะหรือ รูม่านตาหวังหลินหดเล็กคนผู้นี้มีพลังปราณปีศาจเก็บในร่างกายอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นคนธรรมดาจึงไม่สามารถรับรู้ได้แต่ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินจึงบอกได้ว่าบุคคลผู้นี้ทรงพลังมาก พลังปราณจำนวนมากในร่างกายเขามีความแข็งแกร่งระดับหลักแสน หากไม่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวะก็ใกล้เคียงกัน ต้องกล่าวก่อนว่าสามดาวเท่ากับระดับหนึ่ง ระดับสามเท่ากับขั้นพื้นฐานลมปราณ ระดับสามสิบเท่ากับขั้นแกนลมปราณ ระดับสามร้อยเท่ากับขั้นวิญญาณแรกกำเนิด ระดับ สามพัน เท่ากับขั้นตัดวิญญาณ ระดับ สามหมื่น เท่ากับขั้นแปลงวิญญาณ และระดับ สามแสน เท่ากับขั้นเทวะ หวังหลินเงยศีรษะขึ้นพลันเอ่ยอย่างเคร่งเครียดด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ข้าเอง ชายร่างกำยำพลันดวงตาเคร่งขรึมและหัวเราะออกมา เขาก้าวไปข้างหน้าและโยนกำปั้น เยี่ยมงั้นก็จงให้แม่ทัพคนนี้เห็นว่าเจ้ามีทักษะอะไรบ้าง กำปั้นเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าแต่ส่งเสียงประหลาด แม้ว่ามันปะทะเข้ากับอากาศแต่เกิดแรงพุ่งเข้าใส่หวังหลิน หวังหลินไม่ได้เผยอาการตื่นตกใจบนใบหน้าขณะที่ยกนิ้วโป้งขวาขึ้นและกดเข้าใส่อากาศ ดัชนีแห่งความตายดวงตาสตรีชุดขาวสว่างขึ้น พื้นที่รอบหวังหลินหนึ่งร้อยฟุตกลายเป็นกลิ่นอายแห่งความตายราวกับชีวิตในพื้นที่นั้นถูกดัชนีนี้ดูดซับ ชั่วขณะที่เขาใช้ดัชนีแห่งความตายพลันเกิดเสียงดังปังในอากาศระหว่างเขาและชายร่างกำยำ หวังหลินถูกถอยหลับไปสามก้าวและดวงตาเยือกเย็น จากนั้นมองไปที่ชายร่างกำยำกลางท้องฟ้าชายคนนั้นถอนกำปั้นขวาและร่างโอนเอ็นเล็กน้อย พลันเอ่ยขึ้นด้วยสายตาราวกับสายฟ้าเยี่ยมข้าต้องใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อให้มีความได้เปรียบเหนือเจ้า ด้วยดัชนีนั้นเจ้ามีคุณสมบัติพอที่จะกลายเป็นผู้อาวุโสภายใต้ข้า หวังหลินกล่าวด้วยท่าทีสงบข้าไม่ต้องการตำแหน่งข้างใน ใบหน้าชายร่างกำยำเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและจากนั้นเผยรอยยิ้ม เจ้าเข้าใจดินแดนวิญญาณปีศาจเกินกว่าที่ข้าคิดเจ้ารู้ความแตกต่างระหว่างตำแหน่งภายในและตำแหน่งภายนอก ในความทรงจำของลั่วหยุนบรรพชนของเขาเล่าถึงตำแหน่งภายในและตำแหน่งภายนอก ผู้อาวุโสและคนอื่นๆคือตำแหน่งภายในที่ไม่มีทหารคนใดอยู่ภายใต้ มีเพียงตำแหน่งภายนอกเท่านั้นเช่นผู้บัญชาการที่มีกองกำลังภายใต้คำสั่งของตน จักรพรรดิปีศาจกล่าวไว้ว่าเราสามารถยกตำแหน่งใดก็ได้ให้คนต่างถิ่นตราบใดที่เจ้ามีความสามารถ สหายตัวน้อยหากเจ้าต้องการตำแหน่งภายนอกเช่นนั้นเจ้าต้องเผยความสามารถที่แท้จริงออกมาและดัชนีนั้นยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ หวังหลินสูดหายใจลึกขณะที่เปลี่ยนเป็นมีสมาธิท่านดำเนินต่อได้ ชายร่างกำยำเผยแววชื่นชมเขาไม่เสียเวลาอันใดพลันโยนกำปั้นออกไปก่อนจะดึงกลับด้วยความเร็วเพื่อส่งอีกกำปั้นออกมา เขาส่งสิบกำปั้นออกมาในเสี้ยววินาทีพื้นที่รอบตัวเขาเริ่มเผยอาการล่มสลายแต่มิติที่นี่แข็งแรงดังนั้นมอ มันจึงไม่ได้พังทลายเพียงแค่สิบกำปั้นหากเจ้าสามารถทนรับเจตนาต่อสู้สิบพินาศของข้าได้เจ้าก็สามารถเป็นผู้บัญชาการได้ เขาส่งเสียงดังคำรามขณะที่ส่งมือออกไปราวกับยื่นผ่านมิติว่าง คว้าเอาพื้นที่ที่กำลังล่มสลายโยนใส่หวังหลินเจตนาต่อสู้สิบพินาศนี้ไม่ได้มีตัวตนมันเป็นส่วนหนึ่งของมิติว่าง บรรจุกลิ่นอายชั่วร้ายของสิบกำปั้นแห่งแม่ทัพปีศาจเอาไว้และเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน สิบกำปั้นทำให้ทำให้พื้นที่ยุบตัวทั้งหมดสิบครั้งเมื่อถึงครั้งที่สิบ วิชานี้จะเกิดพลังแข็งแกร่งที่ไม่อาจจินตนาการวิชารูปแบบนี้หายากอย่างยิ่งแม้แต่ในโลกแห่งเซียน นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินเผชิญหน้ากับสิ่งแบบนี้ แทบในทันทีที่เจตนาต่อสู้สิบพินาศกำลังลอยเข้าหาหวังหลินเขาก็สามารถมองทะลุมันออกได้ ดวงตาหวังหลินส่องประกายเจิดจ้าและยื่นตั้งตรงราวกับต้นสนอายุหมื่นปี เขาไม่ได้ใช้สมบัติอันใดแต่มีควันสีเทาเริ่มเคลื่อนไหวที่แขนขวาและศาสตร์สังหารเทพถูกใช้ ในเวลาเดียวกันเขาชี้นิ้วและใช้วิชาดัชนีมาร พลังปราณสวรรค์ในร่างกายเปลี่ยนกลายเป็นพลังปราณปีศาจอย่างรวดเร็วและรวบแน่นบนนิ้วชี้ของเขา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ